ครับ สวัสดีครับ ผมภากร ปีตธวัชชัย ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเริ่มต้นตั้งแต่เรามีนโยบายนะครับกำกับดูแลที่ดีนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับจรรยาบรรณของบริษัท ซึ่งในหัวข้อดังกล่าวเนี่ยเราจะมีการระบุถึงการให้โอกาสของพนักงาน โอกาสของ stakeholder ของเราเนี่ยอย่างเท่าเทียมกันในเรื่องต่างๆ จะมีการดูแลพนักงาน มีการให้ความรู้พนักงานนะครับ ให้ข้อมูลนะครับ มีการ ทำทุกอย่างเนี่ยโดยความเท่าเทียมนะครับ โดยตามหลักการของเรื่องเกี่ยวกับนโยบาย CG ที่ดี Corporate Governance เรื่องการกำกับดูแลที่ดีนะครับ ความหลากหลายทางเพศเนี่ยผมคิดว่าเป็น issue ที่ส่งเสริมให้คนเก่งคนดีต่างๆเนี่ยได้ทำในสิ่งที่เขาเหมาะสมนะครับตามความสามารถตามศักยภาพของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเราถือว่าเท่าเทียมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโปรโมทต้องเรื่องการ train จะเห็นได้จากว่าเรามีผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์เป็นผู้หญิงมาแล้ว 3 ท่านนะครับเรามีพนักงานของเราเนี่ยเป็นผู้หญิงมากกว่า 70% นะครับผู้ชายนี่ 30% ด้วยซ้ำในฐานะที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยครับก็เป็นคนที่รับบริษัทจดทะเบียนเข้ามาจดทะเบียนแล้วก็มีการควบคุมดูแลนะครับเรื่อง gender equality หรือเรื่องต่างๆเนี่ยที่อยู่ในเรื่อง sustainability หรือความยั่งยืนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราพยายามสนับสนุนให้เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าเป็นอะไรที่เราบังคับ เพราะผมเชื่อว่าเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจอย่างยั่งยืนเนี่ยมันต้องมีทั้ง suitability แล้วก็ meaningful สิ่งที่เราพยายาม สนับสนุนให้เกิดขึ้นก็คือว่าจะทำไงให้บริษัทจดทะเบียนที่เราดูแลเนี่ยให้โอกาสนะครับกับคนที่เหมาะสม ไม่ได้เกี่ยวเรื่องกับเพศไม่ได้เกี่ยวเรื่องอายุอะไรต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง sustainability หรือความยั่งยืนเนี่ยเป็น issue ที่ได้พูดถึงเรื่องความเท่าเทียม พูดถึงเรื่องต่างๆ พวกนี้เนี่ยอยู่ในหลักสูตรพวกนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้หลักสูตรเรื่องเกี่ยวกับ sustainability หรือความยั่งยืนเนี่ยทำให้บริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็ได้มีหลักการ แล้วก็มีการรายงานข้อมูลต่างๆเนี่ยเพื่อให้นักลงทุนหรือนักวิเคราะห์เนี่ยสามารถเอาข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมาพิจารณาและเห็นได้ว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยปฏิบัติตามหลัก ESG ความยั่งยืนต่างๆเนี่ยได้ดีอย่างไร แล้วก็มีเรื่องการดูแลความเท่าเทียมกันพวกนี้อย่างไร ถ้าเรามาดูกันประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่มีสัดส่วนของผู้หญิงทำงานในภาคการเงินเนี่ยเยอะมาก ไม่ว่าจะไปดูที่ธนาคารพาณิชย์ หรือที่ตลาดหลักทรัพย์ สัดส่วนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างสูง ซึ่งเป็นอะไรที่ผมคิดว่าประเทศเราเนี่ยมีความก้าวหน้าเรื่องนี้มาก เพราะว่าการที่มีสัดส่วนผู้หญิงมากเนี่ยผมเชื่อว่ามาจากศักยภาพของคนแต่ละคนจริง ๆ เชื่อว่าจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งสังคม ทั้งเศรษฐกิจนะครับทั้งอุตสาหกรรม ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องช่วยกันสนับสนุน แล้วก็ทำให้ดีต่อไปนะครับ